ธนาคาร Land and House นะครับยังคงออกแคมเปญนะครับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษดอกเบี้ยสูงเลือกได้นะครับ ฝาก 5 เดือนอัตราดอกเบี้ย 2.15% ต่อปี ฝาก 7 เดือนอัตราดอกเบี้ย 2.2% ต่อปีนะครับเลือกได้เลยว่าชอบแบบไหนนะครับแคมเปญนี้มีระยะการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 16 มกราคม 2568 นะครับหรือจนกว่ายอดเงินฝากแคมเปญจะครบ 2,000 ล้านบาทนะครับตอนนี้ยังไม่ครบนะสามารถฝากกันได้นะครับลองไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.2% ต่อปีนะครับ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารนะครับถือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป 2. การเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือน ฝากเงินครั้งแรกและฝากเพิ่มแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทขึ้นไปและยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยวและหรือบัญชีร่วมต้องมียอดรวมกันไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อรายการลูกค้านะครับทุกสาขาทุกช่องทางรวมกัน 3. ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 7 เดือนเท่านั้นพร้อมหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกำหนดเอาไว้ 4. นะครับเงื่อนไขการถอนก่อนครบกำหนดหากฝากไม่ถึง 3 เดือนธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยหากฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 7 เดือนนะครับธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทออมทรัพย์นะครับที่ใช้ประกาศณวันที่ฝากนะครับสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันและหักภาษีณที่จ่าย 5 นะครับกำหนดเงินคงเหลือแต่ละรายการฝากไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทและลูกค้าไม่สามารถทำรายการถอนหรือโอนจนทำให้ยอดคงเหลือแต่ละรายการต่ำกว่า 100,000 บาทได้ยกเว้นกรณีการทำรายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากหรือปิดบัญชีเท่านั้น 6. เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินแต่ละรายการฝากสำหรับเงินฝากประจำพิเศษแบบไม่มีสมุดคู่ฝากธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติให้เป็นระยะฝาก 12 เดือนนะครับตามประเภทของลูกค้าโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศในขณะนั้น แคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ 5 เดือนเรามาดูเงื่อนไขกันนะครับ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารนะครับมีสัญชาติไทยอายุ 15 ปีขึ้นไป 2. เปิดบัญชีประจำพิเศษนะครับ 5 เดือนฝากเงินครั้งแรกและฝากเพิ่มแต่ละครั้งขั้นต่ำ 100,000 บาทขึ้นไปและยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยวและหรือบัญชีร่วมต้องมียอดเงินรวมกันไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายการลูกค้านะครับ ต้องมียอดเงินรวมกันไม่เกิน100ล้านบาทต่อรายการลูกค้าทุกช่องทางนะครับรวมกัน 3 ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะครับพร้อมหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร 4 เงื่อนไขการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับฝากไม่ถึง3เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก บัญชีนะครับออมทรัพย์ที่ประกาศณวันที่รับฝากสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันและหักภาษีณที่จ่าย 5 นะครับกำหนดเงินคงเหลือแต่ละรายการฝากไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท และลูกค้าไม่สามารถทำรายการถอนโอนจนทำให้ยอดคงเหลือแต่ละรายการต่ำกว่า 100,000 บาทได้นะครับยกเว้นกรณีทำรายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากหรือปิดบัญชีเท่านั้น 6 เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินแต่ละรายการฝากสำหรับเงินฝากประจำพิเศษแบบไม่มีสมุดคู่ฝากธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติให้เป็นระยะฝาก 12 เดือนนะครับตามประเภทของลูกค้าโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศในขณะนั้นสำหรับช่องทางการเปิดบัญชีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่สามารถเปิดได้ที่ LH Bank ทุกสาขานะครับไปเปิดบัญชีได้ที่เคาน์เตอร์ที่ธนาคารได้เลยนะครับหรือเปิดผ่าน Mobile Banking Application LHBU นะครับโดยมีเงื่อนไข 1 ก่อนเปิดบัญชีเงินฝากประจำลูกค้าจะต้องทำการเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์บนแอปพลิเคชัน LHBU โดยสามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับดิจิทัลในนามบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป 2. การโอนถอนเงินออกจากบัญชีต้องโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่มีอยู่กับธนาคารเท่านั้น 3. กรณีโอนถอนก่อนครบกำหนดฝากผ่านช่องทางนะครับ Mobile Banking Application สามารถโอนถอนบางส่วนได้แต่ไม่สามารถทำรายการถอนจนยอดโอน เงินคงเหลือต่ำกว่า 100,000 บาทนะครับยกเว้นกรณีทำรายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากนะครับโดยรับดอกเบี้ยตามเงื่อนไขกรณีผิดเงื่อนไขนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน LHBU นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันซึ่ง เป็นแอปธนาคารน่ะดูรายละเอียดนะครับการเปิดผลิตภัณฑ์ทางการเงินรายละเอียดต่างๆนะครับฝากถอน ก็อยู่ในแอปนี้แหละนะครับคุณสมบัติผู้ใช้งานของแอปพลิเคชันนะครับบุคคลธรรมดาอายุ 15 ปีขึ้นไปต้องมีข้อมูลนะครับบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับที่ใช้ในการกรอกข้อมูลด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากธนาคาร Land and House นะครับมาณที่นี้ด้วยนะสามารถสอบถามนะครับโดยตรงได้ผ่าน 1327 นะครับโทรศัพท์ไปหรือโทรสาร 026777223 นั่นเองนะครับบางทีเรางงแคมเปญไหนนะครับไม่เข้าใจอะไรก็สามารถโทรไปสอบถามกันได้เลยนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแคมเปญบัญชีเงินฝากได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ